ตอนที่ สิบ ใต้โครงสร้าง ศูนย์บัญชาการลับในท่อระบายน้ำ ฉาก ท่อระบายน้ำใต้ดินเก่าแก่ใจกลางเมือง กลางดึก กลิ่นอับชื้นและกลิ่นโคลนคละคลุ้ง ไมล์และทำกำลังคลานออกมาจากช่องระบายอากาศ ที่เชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้าง มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบระบายน้ำเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ไมล์เคยตรวจสอบแปลนไว้ล่วงหน้า ไมล์ไอคอกแขก มือเปื้อนโคลน ใบหน้ามอมแมม แต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ท่อระบายน้ำนี้เชื่อมต่อกับโครงสร้างใต้ดินเก่าของเมือง ซึ่งไม่ปรากฏในแปลนปัจจุบัน ไมล์เปิดแท็บเล็ตและดูแผนที่ใต้ดินที่เธอแหกมา เราจะใช้ที่นี่เป็นศูนย์บัญชาการปฏิบัติการใต้ดินชั่วคราวค่ะ ทำเช็ดคราบโคลนออกจากเสื้อผ้า คุณไมล์แม้แต่ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัย องค์กรของผีปอบ CEO คงมีเครือข่ายที่ตามรอยเราได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไมล์กางแปลนไสยเวทออกมา ท่อนี้อยู่ภายใต้เส้นพลังงานมงคลเก่าแก่ของเมือง ที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยโบราณ พลังอาฆาตจะไม่สามารถแผ่ขยายเข้ามาได้โดยตรง และถึงแม้จะถูกไล่ล่าอย่างหนักก็ตาม ไมล์คิดในใจ ฉันต้องควบคุมสถานการณ์นี้ให้ได้ ฉันไม่ยอมให้ถูกไล่ออกเพราะผีบ้าบอพวกนี้หรอก ไมล์ชี้ไปที่จุดบนแผนที่ใต้ดิน มันคือจุดที่ท่อระบายน้ำอยู่ใกล้กับ ฐานรากของโครงการศูนย์การค้าแลนด์มาร์คใหม่มากที่สุด ภารกิจแรก คือการเจาะอุโมงค์ เข้าไปที่เสาเข็มอาถรรพ์ไมล์กล่าว ตามแปลนของฉัน เราต้องวางยันตัดสายใย เพื่อแยกเสาเข็มนั้นออกจากโครงสร้างพลังงานข้างเคียงก่อน ไม่งั้นถ้าเราทำลายมันตรงๆ ตึกจะถล่มทันที แล้วเราจะเจาะอุโมงค์ยังไงครับ เราไม่มีเครื่องจักรหนัก ทำถาม มายิ้มเจ้าเล่ห์เราเป็นวิศวกรค่ะคุณทำ และเราอยู่ในระบบระบายน้ำ เธอชี้ไปที่กองอุปกรณ์เก่าๆในท่อ เราจะใช้เครื่องปั๊มน้ำแรงสูงที่ถูกทิ้งไว้ และหัวเจาะเก่าๆ มาดัดแปลงเป็นเครื่องเจาะดินพลังไสยเวทค่ะ ฉาก การฝึกฝนที่ซับซ้อนขึ้น ก่อนอื่น เราต้องร่ายยันตัดสายใยทำหยิบใบลานอาคมขึ้นมา ยันนี้ต้องใช้การควบคุมจิตที่แม่นยำมาก ไม่ใช่แค่การจินตนาการโครงสร้างอย่างที่คุณทำ แต่ต้องจินตนาการถึงการตัดเส้นพลังงานที่มองไม่เห็น ทำยินผงแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถุงผ้าใบเล็กๆให้ไมล์คุณต้องใช้ผงแร่นี้ วาดวงยันบนพื้นผิวของผนังท่อระบายน้ำ แล้วใช้สมาธิในการยิงพลังจิตเข้าไปที่วงยัน เพื่อให้มันขยายตัวไปยังเสาเข็มอาถรรพ์ไมล์มองผงแร่ วาดวงยัน ใช้มือวาดแล้วต้องแม่นยำขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันไม่มีเทมเพลตหรือ เครื่องฉายเลเซอร์นำทางให้วาดตามเลยเหรอ ไม่มีครับ ทำตอบอย่างหนักแน่น ในโลกของไสยเวท มีแต่ความบริสุทธิ์ของจิตเท่านั้น ที่สร้างความมั่นยำได้ ถ้าจิตไม่มั่นคง ยันจะระเบิดกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง ไมายถอนหายใจ โอเค ความแม่นยำเป็นหัวใจของวิศวกร ฉันจะพยายาม optimize การวาดวงยันให้สมบูรณ์แบบที่สุด เธอใช้สายวัดของวิศวกร วัดระยะห่างระหว่างจุดต่างๆ บนพื้นผนังท่อระบายน้ำอย่างละเอียด ก่อนจะเริ่มใช้ผงแร่ศักดิ์สิทธิ์ วาดเส้นโค้งและมุมต่างๆ ของยันตามแปลนไสยเวท มายังจินตนาการ ทุกเส้นต้องตรง ทุกมุมต้อง เก้าสิบ องศา หรือตามที่แบบแปลนกำหนด นี่คือโครงสร้างที่ละเอียดที่สุดที่ฉันเคยออกแบบมา เมื่อวาดเสร็จ วงยันก็ดูสมบูรณ์แบบทางเรขาคณิต ได้แล้วค่ะคุณทำ วงยันที่สมบูรณ์แบบตามหลักสูตรวิศวกรรม ถึงตาการส่งมอบพลังงานแล้วค่ะ บททดสอบความบริสุทธิ์ ไม้นั่งลงตรงกลางวงยัน พยายามรวบรวมโครงสร้างจิตวิญญาณของเธอ เธอหลับตาลงและส่งพลังจิตเข้าไปในวงยัน วงยันเรืองแสงสีฟ้าสว่างจ้า แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในหัวของไมค์อีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงของผีปอบ ซี อี โอ เอง เฮ้อไมค์แกกำลังทำเรื่องง่วงๆนะ กลับมาทำงานสิ กูให้ตำแหน่งหัวหน้าวิศวกร ให้เงินเดือนสามเท่าเลย แค่หยุดเรื่องไร้สาระนี้ซะ แกอยากได้อะไร เงิน อำนาจ เกียรติยศ เสียงกระซิบนั้นรุนแรง จนวงยันเริ่มสั่น และเรืองแสงสีดำออกมาจากขอบ ทำเบิกตากว้าง ไม้ นั่นคือการโจมตีทางจิต ผีปอบ ซี อี โอ กำลังล่อลวงคุณด้วยความโลภ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ในยุคนี้ ถ้าคุณรับข้อเสนอ ยันจะระเบิด ไมายรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในความอยากได้ อยากมี เธอเห็นภาพตัวเองนั่งอยู่ในห้องทำงานหรูหรา มีคนงานก้มหัวให้ และเงินเดือนมหาศาล ไมายคิดในใจ เงิน ตำแหน่ง ฉันควรได้มัน ฉันทำงานหนักแค่ไหน แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็นึกถึงโครงสร้างตึกที่เธอกำลังจะทำลาย มันคือโครงสร้างที่เกิดจากความทุจริตทั้งหมด ไมายตัดสินใจทางจิต ไม่ โครงสร้างที่ออกแบบด้วยความโลภ มันคือโครงสร้างที่วิบัติ ฉันไม่ต้องการความสำเร็จที่สร้างบนดีเฟกต์ ไมายรวบรวมจิตบริสุทธิ์ โดยใช้หลักการปฏิเสธความไม่สมบูรณ์ของวิศวกรรม ซุ่ม พลังงานสีดำถูกขับไล่ออกไปอย่างรุนแรง วงยันสีฟ้ากลับมาสว่างใสอีกครั้ง มันพุ่งลำแสงพลังงานไปยังทิศทางของเสาเข็มอาถรรพ์อย่างรวดเร็ว สำเร็จครับคุณไมค์ ทำกล่าวด้วยความโล่งอก ไมค์หอบหายใจ ต่อไป เริ่มขั้นตอนการเจาะอุโมงค์ค่ะ เราไม่มีเวลาแล้ว จบตอนที่ สิบ